นะครับ ทดสอบนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อสายเพื่อล็อกหน้า contact ในกรณีที่เรากดสวิตช์สตาร์ทนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมลองกดสวิตช์สตาร์ทนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อสายนะครับ เพื่อล็อกหน้า contact สังเกตนะครับ ไฟสีส้มติดนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมยังไม่ปล่อยมือออกจากสวิตช์นะครับ ถ้าผมปล่อยมือออกจากสวิตช์สตาร์ทนะครับ แมกเนติกกับไฟจะดับนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ช่างโก้นะครับ ในช่องของช่าง ko Story นะครับ คลิปนี้นะครับเราพามาต่อวงจรการล็อกหน้าสัมผัสของแมกเนติกนะครับ ในกรณีที่เราใช้สวิตช์ push button มาเป็นตัวสตาร์ทวงจรนะครับ สวิตช์ push button นะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับ คือสวิตช์ปุ่มกดนะครับ กดติดปล่อยดับนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ต่อล็อกหน้า contact ของ Mac นะครับ เมื่อเรากดไปแล้วนะครับ แล้วเราปล่อยมือออกจากสวิตช์แมกเนติกจะไม่ทำการล็อกหน้า contact นะครับ ผมจะทำการต่อเพื่อเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบในการต่อสายเพื่อล็อกหน้า contact กับไม่ล็อกหน้า contact จะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปต่อสายกันเลยครับ เราเริ่มจาก เริ่มจากสาย L ออกจากเบรกเกอร์นะครับ สาย L นะครับ ดูตามแบบนะครับ เริ่มจากสาย L ต่อมายังที่สวิตช์ push button เอ็น ซี นะครับ เป็น push button stop วงจรนะครับ คือ push button สีแดงตัวนี้นะครับ หน้า contact เอ็น ซี ก็คือขั้วด้านบนสองขั้วนี้นะครับ ผมจะต่อไฟจากขั้วลายนะครับของเบรกเกอร์นะครับ มายัง contact เอ็น ซี นะครับ ของสวิตช์ stop นะครับออกจากหน้า Contact เอ็น ซี ของ Switch Stop นะครับ จะต่อไปยังหน้า Contact เอ็น โอ ของ Switch Start นะครับ Switch สีเขียวนะครับ ออกหน้า Contact ของ Switch Stop เอ็น ซี นะครับ ไปยัง Switch Start นะครับขั้ว เอ็น โอ นะครับขั้ว เอ็น โอ นะครับ สังเกตนะครับ จะอยู่ด้านล่างสองขั้วนี้นะครับ ด้านล่าง อันนี้ผมต่อเข้าไปแล้วนะครับ เส้นหนึ่ง ออกจาก เอ็น โอ นะครับ ของ Switch Start นะครับ ไปยัง เค หนึ่ง นะครับขดลวดแมกเนติกนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อนะครับ เส้นนี้นะครับ ผมต่อเข้า เค หนึ่ง ของแมกเนติกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวปลายทางจะไปต่อเข้าที่สวิตช์นะครับ หน้า Contact เอ็น โอ ขาออกนะครับ ของสวิตช์สตาร์ท จากหน้า Contact เอ็น โอ ของสวิตช์สตาร์นะครับ ต่อมายังขั้ว A เอ หนึ่ง ของ คอย magnetic นะครับ หรือขดลวด magnetic นะครับ ต่อมายัง เอ หนึ่ง นะครับ จากนั้นนะครับผมจะจ่ายไฟ neutral นะครับ ไฟ neutral ไฟลบ มาให้คอย magnetic เอ สอง นะครับ แล้วก็เบิ้ลนะครับ ไปจ่ายให้กับหลอดนะครับ หลอดแสดงการทำงานนะครับ ตอนนี้นะผมต่อสายไว้รอเรียบร้อยนะครับ จากขั้ว neutral ของเบรกเกอร์นะครับ มายังหลอดไฟนะครับ แล้วก็เบิ้ลจากหลอดไฟมายัง magnetic ขั้ว เอ สอง นะครับ ตอนนี้นะครับผมต่อวงจร ผมต่อสายนะครับ ตามวงจร control ที่ผมเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ จะเป็นวงจรที่ยังไม่ได้ต่อเพื่อล็อกหน้า contact นะครับ ของ magnetic นะครับ ในกรณีที่เรากด push button นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ ถ้ายังไม่ได้ต่อจะเป็นอย่างไรนะครับจะปิดเบรกเกอร์ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจ่ายไฟเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ on เบรกเกอร์นะครับ ทดสอบนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อสายเพื่อล็อกหน้า contact ในกรณีที่เรากดสวิตช์สตาร์ทนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมลองกดสวิตช์สตาร์ทนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อสายนะครับ เพื่อล็อกหน้า contact สังเกตนะครับ ไฟสีส้มติดนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมยังไม่ปล่อยมือออกจากสวิตช์นะครับ ถ้าผมปล่อยมือออกจากสวิตช์สตาร์ทนะครับ magnetic กับไฟจะดับนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้อีกทีนะครับ ผมกดสวิตช์สตาร์ทนะครับ ตอนนี้ผมกดไว้นะครับ ยังไม่ได้ปล่อยนะครับ หลอดไฟกับ magnetic นะครับทำงานอยู่นะครับ แต่เมื่อผมปล่อยมือออกจากสวิตช์สตาร์ทนะครับ หลอดไฟกับ magnetic นะครับ จะหยุดการทำงานนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เป็นการต่อสายที่ยังไม่ได้ต่อการล็อกหน้า magnetic นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อสายเพื่อล็อกหน้า magnetic นะครับ ในกรณีที่เรากดสวิตช์สตาร์ท magnetic ยังล็อกหน้าสัมผัสทำงานค้างอยู่นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันเลยครับ เดี๋ยวผมปิดเบรกเกอร์ มาดูในวงจรนะครับ สายสองเส้นนะครับที่ผมต่อไว้นะครับ จะเป็นหน้า Contact เอ็น โอ ของ Magnetic นะครับ ด้านบนกับด้านล่างนะครับ ผมจะต่อคร่อมนะครับ ลักษณะการคร่อมนะครับ ไปที่สวิตช์นะครับ สวิตช์สตาร์ทนะครับ ทางเข้านะครับ ผมจะไปคร่อมทางเข้านะครับ กับทางออกของสวิตช์สตาร์ทนะครับ ผมจะคร่อมเส้นนี้นะครับ ที่ผมเขียนนะครับ ตรงนี้จะเป็น เค หนึ่ง นะครับ เป็นหน้าสัมผัสของชุดนี้นะครับ ที่ผมต่อสายไว้นะครับ แล้วผมจะไปต่อคร่อมกับสวิตช์สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมทำการต่อคอมสายเรียบร้อยนะครับ จากหน้า Contact เอ็น โอ นะครับของ Magnetic นะครับ มาคร่อมที่ชุดสวิตช์สตาร์ทนะครับ คือคร่อมชุดสวิตช์สตาร์ทนะครับ ที่ผมเขียนนะครับ หน้า Contact เอ็น โอ มาคร่อมที่ชุดสวิตช์สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวนะครับไปทดสอบวงจรนะครับ ไปทดสอบวงจรนะครับ ตอนนี้ผมต่อการใช้งานนะครับ ล็อกหน้า Contact นะครับ เมื่อกดแล้วปล่อยมือออกจากสวิตช์นะครับ หน้า Contact ยังจะทำงานค้างสถานะอยู่นะครับ หน้า Contact นะครับ กับหลอดไฟยังติดอยู่นะครับ ก็เปรียบเทียบระหว่างนะครับ การต่อสายล็อกหน้า Contact นะครับ กับการที่ไม่ต่อสายนะครับ เมื่อใช้งานออกมาแล้ว จะมีการทำงานอย่างไรนะครับ เอาความรู้ดีมาให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าถูกใจในคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณครับ